สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตนะสถานการณ์โดยรวมของตลาดนะซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็ย่อทั้งตลาดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตนะแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะค่า Fear and Greed Index ของตัว Bitcoin เนี่ยก็อยู่ที่ level Extreme Fear นะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ส่วนร้อยนะก็กลับมาที่ Extreme Fear นะครับ ตลาดทั้งหมดนะไม่ว่าจะตลาดหุ้นนะตลาดคริปโตนะไม่ว่าจะหุ้นยุโรปหุ้นเอเชียสหรัฐอเมริกานะ ตัวคริปโตเองนะแม้แต่ตัวบอนด์เองเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะมีแค่ทองคำนะที่ ที่เขียวขึ้นมานะขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ดีใจด้วยนะสำหรับใครที่ถือทองคำนะซึ่งถือมาสิบปีนะก็เพิ่งจะมาเขียวได้วันนี้นะเราสังเกตว่านี่คือราคาทองคำตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสิบเอ็ดนะสองพันสิบเอ็ดนะจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะเพิ่งจะเห็นว่ามีแท่งเขียวนิดหน่อยขึ้นมาตรงนี้นะหลายๆคนบอกว่า ทองขึ้นมาเยอะเลยนะก็ ผมสำหรับผมแล้วคิดว่า แบบนี้ไม่เรียกว่าเยอะนะสิบปีขึ้นมาแค่ประมาณ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะ ก็ ดีใจด้วยนะสำหรับคนที่ถือทองคำนะปีเตอร์ชิปเองผมดูในทวิตเนี่ยก็ออกมานะเชียร์ทองคำบอกว่าขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะส่วน Bitcoin นั้น dump ลงมานะ ก็วันนี้เองเนี่ย หลักใจใจความก็ยังเป็น ความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย ยูเครน นาโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกานะที่ยัง สถานการณ์ยังร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะรัสเซียเองเนี่ยก็จริงก็ไม่ต้องการให้ยูเครนนะเข้าร่วม นาโต้นะเข้าเข้าร่วมกับนาโต้นะเพราะไม่ต้องการให้นาโต้มาเรียกว่ามาประชิดพรมแดนของรัสเซียมากจนเกินไปนะครับแต่ว่า ผมไม่คิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่รัสเซียอ้างนะเพราะว่าต่อให้รัสเซียนะยึดยูเครนได้สำเร็จอันนี้เป็นประเทศยูเครนนะอันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นรัสเซียนะต่อให้รัสเซียเนี่ยยึดยึดยูเครนได้สำเร็จเนี่ย ดินแดนของรัสเซียเองซึ่งเป็นซึ่งถ้าถ้าเป็นยูเครนเนี่ยมันก็ติดกับ โรมาเนียฮังการีแล้วก็โปแลนด์อยู่เหมือนเดิมนะซึ่ง ทั้งประเทศเหล่านี้เป็นก็เป็นสมาชิกของนาโต้นะดังนั้นเนี่ยผมผมไม่คิดว่าสาเหตุที่รัสเซียจะยึดจะยึดยูเครนนั้นเพราะว่าไม่อยากมีพรมแดนติดกับนาโต้นั้นเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงนะ เหตุผลที่แท้จริงผมคิดว่าน่าจะเป็น เรื่องของทรัพยากรที่อยู่ที่ยูเครนมากกว่าเพราะว่า ยูเครนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีแร่ธรรมชาติและก็ก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น แร่ยูเรเนียมไทเทเนียมแมงกานีสนะหรือว่าแก๊สธรรมชาติหรือแม้แต่ถ่านหินนะที่ เยอะเป็นอันดับต้นๆของของโลกนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นนี่น่าจะเป็น เหตุผลหลักมากกว่านะที่ทำให้ ที่ทำให้ รัสเซียนะอยากจะยึดยูเครนกลับมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยูเครนก็เป็นส่วนหนึ่งนะของสหภาพโซเวียตนะ แต่นั่นก็เป็นอดีตแล้วนะเพราะตอนนี้ก็ยูเครนก็แยกตัวออกมา กลับมาเป็นประเทศแล้วนะ ก็วันนี้เองถึงแม้จะถึงแม้ว่าตลาดจะย่อนะแต่สำหรับผมเองแต่สำหรับผมเองเนี่ยกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดนะก็ยังเป็นเรื่องของการ โฮนะถือแล้วก็โฮยาวอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าถ้าเราดู fundamental ต่างๆนะอย่างที่ผมแชร์ ไปในเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin ตัว Cardano นะ Ethereum นะ ตัว Luna นะตัว Avalanche ตัว Polkadot ตัว Solana หลายๆตัวเนี่ย fundamental ยังดีเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นจำนวน wallet ที่เพิ่มสูงขึ้นจำนวน dApplication ที่เพิ่มมากขึ้นนะจำนวน transaction ต่อวันที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะหรือแม้แต่ผมเข้ามาดูใน CryptoQuant นะที่เป็นข้อมูล on chain นะของตัว ของตัว Bitcoin เนี่ย ก็จะสังเกตว่าอย่างนี้เป็นตัว Bitcoin Reserve นะที่อยู่ใน Exchange นะก็ย่อต่ำ ลงมาเรื่อยๆนะจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าราคาจะย่อลงมาอยู่นะแต่ว่าเส้นสีน้ำเงินนะซึ่งเป็นจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน September เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเส้นสีน้ำเงินนั้นย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะถึงแม้ราคาจะ จะย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้นะแต่ผมคิดว่าก็คงเป็นเป็นผลระยะสั้นนะแล้วก็ตัว Stablecoin เองที่อยู่ sideline เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยซับตัว Stablecoin เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ที่ ที่รออยู่ที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบพันล้านเหรียญนะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนในช่วงที่ราคาย่อต่ำตรงนี้คงขายนะแล้วก็เก็บเป็น Stablecoin นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะที่ แสดงให้เห็นว่าทันทีที่ตลาดกลับเข้ามาดีเนี่ย Stablecoin เหล่านี้เนี่ยจะไหลกลับเข้ามาในตลาดคริปโตจริงๆไม่ใช่แค่ Stablecoin นะตัวเงิน fiat เองด้วยเนี่ยซึ่ง ที่ทาง Wall Street เนี่ย dump ขายตัว ตัวหุ้นนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัว NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า Dow Jones อยู่ตอนนี้เนี่ยผมว่าทันทีที่ตลาดกลับกลับมาเนี่ย ราคา ตัวหุ้นแล้วก็ตัวคริปโตทั้งหมดเนี่ยจะก็จะวิ่งกลับขึ้นมานี่ก็เป็น กราฟแท่งกราฟที่แสดงให้เห็นจำนวน stablecoin ที่มีอยู่ตอนนี้นะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือ เป็นตัว ยู เอส ที นะครับแล้วก็ จำนวนซึ่งเป็น stablecoin ที่มี ปริมาณเยอะที่สุดนะแล้วก็รองมาก็เป็น ยู เอส ดี ซี นะครับแล้วก็เป็น บี ยู เอส ดี นะแล้วก็ เป็นตัว ยู เอส ที ของตัว Terra ด้วยนะ ก็ข้อมูลตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่า หลายๆคนรอนะรอที่จะกลับเข้ามาในตลาดอยู่นะแต่ว่าถ้าดู Fundamental ต่างๆนะของตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตนะที่ผม เคยนำเสนอไปไม่ไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum Cardano Solana Luna นะ ตัว Polkadot ตัว VeChain เองเนี่ย fundamental ต่างๆนั้น ดีดีขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ด้วยสถานการณ์ macroeconomic ภาพรวมภาพใหญ่นั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะ ทั้งหมดนะให้กับทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตัวคริปโตด้วยนะตัว Luna เองนะก็เพิ่งจะ มีการที่จะขายจำนวน Luna นะออกเป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะเพื่อที่จะซื้อ Bitcoin เป็น reserve นะแล้วก็เอามา back ตัว ยู เอส ที Stable Coin นะดังนั้นเนี่ยตัว ยู เอส ที Stable Coin นะนอกจากจะถูก back ด้วยตัว Luna แล้วเนี่ยซึ่งเป็น Algorithmic Stable Coin ก็ก็จะถูก back ด้วยตัว Bitcoin ด้วยด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่า ยู เอส ที นี่ทำถูกต้องแล้วนะเพราะว่าจริงๆจุดประสงค์ของการเกิดขึ้นของคริปโตแล้วก็ Stable Coin นะคือจะ หนีจากเงิน fiat นะหนีจากเงิน fiat ดังนั้นเนี่ยการที่เป็น Stable Coin แล้วถูก back ด้วยตัว Bitcoin นั้นเนี่ยผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะแทนที่จะไป back ด้วยเงินดอลลาร์หนึ่งต่อหนึ่งตัว ยู เอส ที หรือ ยู เอส ซี นะผมคิดว่า Luna ทำถูกต้องแล้วนะแล้วก็เป็น concept ที่ที่ที่ควรจะเป็นนะในระบบ Decentralized นะ โอเควันนี้ผมคงมีข้อมูลมา อัปเดตสั้นๆเท่านี้นะผม ลองรีวิวราคาสักนิดหนึ่งนะครับก็ลองดูตัว Bitcoin สักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ราคาอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะ สามหมื่นห้าพัน นะก็ แนวรับถัดไปเนี่ยผมคิดว่าคงอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะแล้วก็ถ้าย่อต่ำไปกว่านั้นจะเป็น สองหมื่นเก้าพัน นะแต่ผมคิดว่าอย่างต่ำที่สุดก็คงไม่ต่ำไปกว่า สามหมื่น นะต่อ สองหมื่นเก้าพัน หรือว่า สามหมื่น นะ ดูตัว คาร์โนบ้างนะคาร์โนตอนนี้ก็ย่อต่ำลงมานะเพราะว่า Bitcoin ย่อก็ลากทุกตัวย่อต่ำลงมาด้วยนะคาร์โนเองก็ ต่ำลงมากว่าหนึ่งเหรียญแล้วนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์นะเจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ ถ้าย่อต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยแนวรับถัดไปก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเซนต์นะหกสิบหกเซนต์นะ ลองดูตัวอื่นบ้างนะตัวโซโลนานะ โซโลนาเอง ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสอง อ่าแปดสิบสองเหรียญนะแปดสิบสองเหรียญนะ ถ้าย่อต่ำลงแต่ว่าก็เรียกว่าแตะที่เส้นแนวรับตรงนี้เลยนะก็ วิ่งกลับขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าย่อต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยก็คงจะ ลงมาที่ประมาณเจ็ดสิบสี่นะซึ่งเป็นแนวรับถัดไปนะ ลองดูตัว Polkadot บ้างนะ Polkadot เองตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญนะยี่สิบห้าเหรียญนะ ก็แนวตอนนี้ก็อยู่ที่แนวรับที่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบ สิบหกเหรียญนะสิบ สิบห้า สิบหกเหรียญนะตัว Polkadot ห้าสิบห้าเหรียญโอ้ย่อต่ำลงมา เยอะเลยนะสำหรับตัว Polkadot นะแนวรับถัดไปก็คงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เหรียญนะแล้วก็ผมคิดว่าเลเวลถัดไปก็คงอยู่ที่ประมาณ แปดเหรียญนะจริงๆมีตรงนี้เคยรูดขึ้นไปอยู่นิดหน่อยนะประมาณสิบเหรียญนะ นั่นก็เป็นตัว Polkadot ลองดูตัว VeChain หน่อยนะตัว VeChain อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่เซนนะสี่เซนนะ แนวรับถัดไปถ้าย่อต่ำลงไปกว่านี้ก็คงอยู่ที่ประมาณ สามเซนนะสามเซนเกือบประมาณสี่เซนนะลองดูตัว เค ดี เอ บ้างนะ Kadena นะ Kadena เองอยู่ที่ประมาณห้าเหรียญ Kadena เองเนี่ยเพิ่งจะถูก list เข้ามาไม่นานใน PooCoin นั้น ดังนั้นตัว Price History นั้นอาจจะมีไม่เยอะนะอยู่ที่ประมาณห้าเหรียญนะตอนนี้ถ้าเกิดเราดูแนวรับถัดไปเนี่ยก็คงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญนะแล้วก็ ต่ำลงไปกว่านั้นก็คงเป็นประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนนะ โอเคก็ให้ดูคร่าวๆนะสำหรับ แนวรับนะของแต่ละตัวนะครับที่ที่มีนะอันนี้เป็นตัว time frame ที่เป็น weekly ที่เป็น weekly นะปรับเป็น daily นิดหน่อยนะ โอเคก็ไม่ต่างกันเยอะมาก โอเคนั้นก็เป็นภาพรวมนะในระยะสั้นนั้นเนี่ยก็ผลกระทบจาก ความขัดแย้งระหว่างประเทศนั้นเนี่ยก็คงจะ มีอย่างต่อเนื่องไปอยู่นะแต่ว่าผมคิดว่าตลาดก็จะ กลับ เข้ามากลับ มาเหมือนเดิมแล้วก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เหมือนกับที่ เราเคยเจอในช่วงโควิดแรกๆนะในปี สองพัน ยี่สิบ นะในปี สองพันยี่สิบ อันนี้เป็นผมให้ดูกราฟ ตอนนั้นนะช่วงปี สองพันยี่สิบ นะที่ มีโควิดมาแรกๆนะตอนนั้นเนี่ย ตัวตลาดคริปโตนะย่อต่ำลงมา ประมาณผมคิดว่าน่าจะประมาณเกือบ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะพอคนได้สตินะก็ วิ่งกลับขึ้นมานะตอนนี้เองเนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วง ตรงนี้อยู่ก็กดๆอยู่ตรงนี้อยู่นะ ด้วยตลาดคริปโตยังไงก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตนะ แล้วก็รวมทั้ง ก็รวมทั้งตลาดหุ้นเทคโนโลยีด้วยนะ โอเค วันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ